โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองห้า อาร์ เอฟ นะครับผมจากที่ห่างหายไปนานเป็นเวลาสามวันใช่ป่าวะเออสามวันแล้วนะ ก็วันนี้ผมมาพร้อมในวิธีดีๆนะครับ ก็วันนี้ผมมาบอกวิธีรับเพชรนะทุกคนรับเพชรในเกม Free Fire นะครับ คือรอบนี้ไม่เหมือนรอบอื่นเว้ยง่ายมากไม่ต้องติดตามเฟซหรือทำอะไรเลยนะเข้า YouTube นะเข้า YouTube เลยนะทุกคน YouTube นะเข้าไปเลยพิมพ์ตามผมนะ พิมพ์ตามผมนะครับ พวกผม สมถุยนะครับนะ พวกผมสมถุยนะครับกดค้นหานะครับ เห็นว่าจะมีโลโก้อย่างเงี้ยรูปรถไหนมาแล้วเขียนว่าสมถุยแฟมิลี่นะครับนะกดเข้าไปเลยนะ กดเข้าคำว่าวิดีโอนะครับ โอเคเนี่ยเห็นปะมีจะคลิปมีแค่กี่คลิปเองสองสี่หก มีแค่แปดคลิปนะครับ ก็ไปดูในทั้งแปดคลิปนี้ให้ครบนะครับอ่ายังยังต่ำประมาณสิบถึงยี่สิบวินะอ่ะสมมติคลิปแรกใช่ปะผมดูนะอ่ะ
นั่งตักคนซ้ายมือหนึ่งรอบ
เนี่ยนะทุกคนนะครับดูให้ครบสิบถึงยี่สิบวินะครับ สิบถึงยี่สิบนะย้ำนะครับ แล้วก็เอามือกดไลค์นี่ทุกคลิปเลยนะเห็นปะทุกคลิปเลย เห็นปะกดเยี่ยมมานะทุกคลิปเลย แล้วเราพิมพ์พิมพ์ว่า สู้ๆครับ ทุกคลิปเลยนะครับ พิมพ์ทุกคลิปเลยนะครับนะ ในคลิปนี้จะมีผมอยู่ด้วยนะครับไปหากันเอาเองเด้อ แล้วก็คลิปที่สองก็ทำด้วยนะครับนี่เห็นไหม กดไลค์นะครับแล้วแล้วก็พิมพ์ว่า สู้ๆครับเหมือนเดิมนะ นี่แหละทุกคน เนี่ยทำง่ายครบทุกคลิปนะครับมีมีอยู่ทั้งหมดคือแปดคลิปเองนะ พอทำหมดแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ทักเฟซผมมาเลยบอกว่าพี่ครับผมทำแล้วครับ แล้ว ผมก็จะบอกว่า อ่ายังไงอะผมก็จะบอกว่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้เพชรนะแล้วผมจะถามเหตุผลก่อนนะครับเหตุผลดีๆถูกใจผมเดี๋ยวผมให้เพชรนะครับนะผมจะถามว่า ทำไมถึงอยากได้เพชรนะครับแล้วอยากได้นี่จะเอาไปซื้อชุดหรือเอาไปสุ่มอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเหตุผลดีๆไม่ขี้โม้หรืออะไรผมก็จะให้นะครับ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับนะเนี่ย สมถุยแฟมิลี่นะครับหรือพ่อผมสมถุยนะครับนะ ช่องนี้แหละโอเคไหมทุกคน ฝากด้วยนะครับ นั่นแหละครับง่ายมากนะ ฝากกดไลค์ทุกคลิปเลยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ นั่นแหละคือมันไม่ยากเลยนะแค่ หนึ่งเลยคือคือกดติดตามใช่ปะ กด กระดิ่งด้วยไอ้เหี้ยลิ้นพันไอ้สัตว์แล้วก็สองคือดูคลิปไอ้คนดูคลิปอย่างอย่างต่ำอ่ะสิบวิต่อหนึ่งคลิปพอแล้วก็กดไลค์คลิปด้วยนะทุกคลิปเลยแล้วคอมเมนต์ว่าสู้ๆครับหรือมันก็พิมพ์แบบแนวให้กำลังใจอ่ะไม่ต้องพิมพ์สู้ๆหรอกแบบพิมพ์ว่า อ่าเป็นเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับเดี๋ยวก็ครบอันนี้ sub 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 อะไรก็พิมพ์ไปนะครับ นะครับทุกคนคือมันไม่ยากเลยนะ แค่พิมพ์ตามนี้ละนะครับนะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับทำตามกันเยอะๆนะครับถ้าอยากได้เพชรนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับนะบ๊ายบายครับผม